ไม่วิ่งไม่ได้เหรอวิ่งได้นี่หว่า เอ้าอ๋อ intro เฉยๆเหรออ๋อสอนเล่นอ๋อแค่ intro ผมจะไม่รอดแล้วเนี่ย
มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้ จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้
โหแสงมากแรงมาก
ฉันเห็น ARAYA ครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ
นี่กราฟิกกี่ปีเนี่ยเวอร์มาก ถือว่าเก่ามากเลยนะกราฟิกนี้ แต่ทรงนี้ก็คือ ARAYA หาย อารยาลงไปเอ้า
แต่แล้วคืนหนึ่ง ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจาก ARAYA เขียนไว้สั้นๆว่า อยู่ที่โรงพยาบาล นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่ คืนนี้
อันตรายเขตก่อสร้างห้ามเข้า Do not enter เอ้ยเราวิ่งได้แล้วเว้ย ผมชอบตรงนี้เนี่ยแหละวิ่งได้เนี่ย
บรรยากาศที่นี่เปลี่ยนไปมากจริงๆ ตั้งแต่เกิดคดีตอนนั้นสินะ ถึงได้ร้างขนาดเนี้ย
คดีไหนอะ คดีไหนถึงล้างขนาดนี้แล้วใครยังมาใช้เฮ้ยมีคนมีเพื่อน พี่ครับพี่รปภ.ครับช่วยผมหน่อยครับหาทางเข้าไม่เจอ ผมว่าผมเห็นละ ผมผ่านไปได้ไงเนี่ยตอนแรก ขึ้นนะ อ๋อต้องกดค้าง ปีเตอร์เหรอเฮ้ยนี่มันศาลเจ้าม้าลายไปเนี่ย
นี่มันศาลอะไรเนี่ย
ศาลเจ้าม้าลาย ศาลเจ้าตุ๊กแก <laughs> ไม่ต้องเลย ดีนะไม่กระโดดใส่ ดีแค่ตกลงมาเฉยๆ แล้วนี้คือยังไงเนี่ย เพื่อนเราปะอะไรอะ
ใครอะ ARAYA ARAYA หรือเปล่า
มาริสาอย่าไปทักเขา ถ้าเขาไม่ใช่อาริยาขึ้นมา
อารยาเดี๋ยว
ตัวละครเรามาริสา
จะไปไหน
จะไปไหนอะอารยา อารยา เรียกแล้วไม่มา มาริสาโมโหนะ โอ้ my gosh อ่านไม่ออกเลยเปิดไฟฉายขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนอารยา
อารยาทำไมตัวโทรมขนาดนั้นน่ะ ฮะต้องการไฟฟ้าเพื่อเปิดประตู เอ้า ARAYA แล้วเข้าไปได้ไงก่อน เชื่อผมนะมันไม่ใช่ ARAYA แล้วแหละ
จริงสิ ตอนม.ปลาย เธอเคยมีอาการแปลกๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถึงไม่มีใครกล้าเข้าหาเธอนอกจากเรา
ไบโพล่า
นี่เป็นเหตุผลที่เธอหายไปใช่ไหม
ใช่ไหม ARAYA ไม่มีอะไรโดดนะแค่ตุ๊กแกจะไม่รอดแล้ว เหมือนจะเป็นห้องไฟฟ้านะห้องเนี้ย กุญแจผมเก็บไว้ก่อนเลย นี่เปิดระบบไฟฟ้าครับอ๋อต้องมีฟิวเหรอ หาฟิวอีก เสียงอะไรก่อน เร่งออกคำสั่งปิดโรงพยาบาล โดยไม่ได้มาตรฐาน พร้อมดำเนินการย้ายผู้ป่วยที่เหลือก็คือโรงพยาบาลนี้เหมือนไม่ได้มาตรฐานนะแล้วก็แบบจะโดนสั่งปิดตัวไป คงไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรอกโอเค เช็คก่อนไม่มีอะไรปลอดภัย โอเคได้ฟิลแล้ว นี่เปล่าห้องเก็บอุปกรณ์ได้แล้ว สวัสดีครับ ผมขออนุญาตเก็บไปนะจัดเรารีบเร่งด่วนๆอีโอ้ย ผม มีโน้ตบุ๊กว่ะเอาไม่ใช่โน้ตบุ๊ก ระหว่างตรวจยามคืนนี้สถานการณ์เรียบร้อยดีเจอไอ้จิต ฮะ เจอไอ้จิตนี่คือไอ้โรคจิตปะไอ้โรคจิตในตึกเก่าอีกแล้วเหมือนจะขนของบางอย่างเข้าไปด้วย คุณลามนะฮะอะไรหรือเปล่า อ๋อนี่ไง พบคนแปลกหน้าที่ใต้ตึกเก่ากำลังแลกเปลี่ยนซื้อขายอะไรสักอย่างกับไอ้โรคจิต รายงาน หัวหน้าเรียบร้อยแล้วคุณลามนี่ไม่ธรรมดาเฮ้ย <coughs> เหมือนผมอะไรจะเห็นอะไรแปลกๆแต่ว่าคงไม่หรอกมั้งคิดไปเองแหละบัม บัมบัม
มาริสา
<laughs> เดินกลับครับ เดินกลับครับอนิสา
ARAYA
ARAYA
เธอจะหนีฉันทำไมอ่ะ
จะหนีไปทำไมอ่ะ ดังดัง
เกลียด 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 ทุกๆคนบนโลกนี้ โลกนี้คงไม่มีใครมาเข้าใจเราจริงๆแล้วล่ะ หน้าพ่อหน้าแม่ยังไม่เคยเห็นเลย สายตาที่มองมาที่เรา มันมีแต่ความสงสัย ระแวง และหลอกลวง ขอให้มันทุกคนตายๆไปซะ เราอยากจะหนีไปไหนก็ได้ ไปให้ไกล ไม่อยากเจอใครอีกแล้ว เกลียด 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 มาแลกกับฉันไหม มาแลกที่อยู่กันเถอะ ARAYA
แล้วใคร <laughs> ที่บ้านใครทำนี่อย่าหาทำนะ อย่านะอย่าแม้คิด <laughs> CPU โอ้โห คอมไหม้พอดีนะครับ ต้องจัดการให้จบก่อนเริ่มพิธี ขังวิญญาณฆ่าให้หมด เสียงเบามากโอ้ ทำไมวะ นั่นคนนี่เหมือนโรคจิตเลยตอนนี้เราเหมือนจะเข้าสู่ฉากที่จะเจอไอ้โรคจิต คงไม่อะ พ่ออ้าวพี่จะจูบกันอยู่แล้ว โอ้ยังช้าอยู่ช้าอยู่ไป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 กระโดดสิ
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
ไม่ หนีพ้นครับหนีพ้นครับหนีไม่พ้นจริง กด E แล้วกด E แล้ว ว้ายปีนต่อเดียว พ่อใครมันขาตรงนี้ คงต้องลงแหละ ลิฟต์ ตะกี้กดลิฟต์ใช่ไหม เร็ว อย่าไม่
รู้สึกบรรยากาศวันนี้มันดูแปลกจริงๆ
คือตอนนี้ผมเล่นเป็นยามปะ
หอนใจยังไงก็ไม่รู้
อย่าพูดแบบนี้สิคุณราม ห้องบัญชีเราก็มาแล้ว พูดเป็นเล่น มาแล้วไม่ใช่หรอ ใครมันวางตุ๊กตาไว้ตรงนี้เนี่ยอย่าโดดเกาะนะ I am not your mother โอเค เอา ติด ไม่ จะจ้อง เอาดิหันมาดิ หันมาดิ ไม่ <laughs> ไม่เอาไม่เอาได้ไหม <laughs> ตรงนั้นก็ต้องเช็คตรงนี้ก็ต้องดู item นี่อะไรอ่ะชิ้นส่วน memory
วันนี้ดีใจมากๆเลย ได้เจอเพื่อนใหม่ เพื่อนที่เข้าใจเรา รับความเป็นเราได้ มาริสา
นั่นชื่อผม
<laughs> ชื่อน่ารักใช่ไหมล่ะ ในห้องที่ทุกคนดูจะรังเกียจหรือทนกับเราไม่ได้ แต่เธอกลับมีใบหน้าที่ยิ้มตอนเข้ามาหาเรา แล้วก็ถามว่าเราเป็นอะไรในตอนนั้น ทำให้เรารู้สึกดีจริงๆ ขอบใจนะมาริสา หวังว่าเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจนะ
มาริสานี่คนดีมากๆเลยนะ โอ๊ยเอ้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 ยคลื่นวิทยุมันรุนแรงไป เฮ้ยถ้าลองเข้าไป ตดเหรอ ไอ้หนุ่มตดเหรอ ไงหนุ่ม ไงหนุ่ม ไฟฉายใส่หน้าไฟฉายใส่หน้า เย่เย่ นี่เป็นตุ๊กตาเหรอฮะนี่เป็นเด็กเนี่ย ไป อย่าขยับอย่าขยับ Good boy Good โอ้ ใครจะ
ไม่ได้คิดไปเองแน่ละคืนนี้ มันรู้สึกแปลกกว่าทุกคืนจริงๆ เพราะอะไรกันนะ
มึงต้อง สีแดงๆ เขาไม่ได้หมายถึงเราใช่ไหม เขาหมายถึงคนก่อนหน้าเราใช่ไหม คุณรามครับ คุณรามออกกำลังกายเยอะใช่ไหม คุณรามอาจจะต้องวิ่งนะ วิ่งตึงๆนะครับนอนๆเช็คชื่อครับ คุณรามครับไฟทำไมตะกี้ไฟฉายหมดเหรอครับคุณรามครับเอาไฟฉายขึ้นมาครับคุณรามครับ คุณรามครับไฟฉายจะมาหมดตอน แชทครับ ผมขออนุญาตเลยทุกคนคิดว่า ให้เดินขึ้นไปหรือว่าเข้าขวาดีเอาล่ะเหมือนทุกคนจะบอกให้ไปด้านนี้นะ <laughs> มันล็อกอะ <sighs> เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเว้ย เอาเว้ย มาเว้ย เอ้าผมไม่ตกใจ
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ที่ไหนอะ เอ้าอีกคนเหรอ ไฟฉายมาแล้ว ผมเช็คห้องก่อนว่ามีอะไรไหมแถวนี้ โอเคมันเปิด คุณรามพร้อมใช่ไหม คุณรามฝึกกังฟูมาไหม คุณราม เด็กโตแค่นี้ อ๋อไล่ตามเด็กผู้หญิงโอเคหน้าที่มา กลัวที่ไหน ถึงเวลาไล่ละไล่คืนเว้ย คิดว่าไปไหนอะ โดนแน่ไอ้โน ขี้โกง โทษที เอ้า รหัสผ่าน ไม่ดิเราเป็นคนไล่กลัวที่ไหนอะ มาดิ มันสลับหน้าที่กันแล้วไอ้หนู มานี่มาหาลุงมา จะให้ไล่เหรอทำไมลุงรามครับ ลุงรามได้ออกกำลังกายขาบ้างไหมเนี่ยน้องทำไมวิ่งเร็วจังอะ <laughs> น้องเป็นนักวิ่งแน่ๆเลย ไอ้หนูไปไหน วาร์ปเหรอคิดว่าวาร์ปได้เหรอ วาร์ปแล้วเท่มากเหรอ เวลาคือเที่ยง15โอเคเที่ยง15อาจจะเป็น key อาจจะเป็น key โย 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 this ฮะ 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 เดี๋ยว แล้วเราหนีไงอะ เอา เอา ฮะ ฮะ คุณลาต้องออกกำลังกายขาบ่อยๆนะ เอาสิเอาสิเอาสิตามมาดิได้ครับตามมา พาไปไหนเอ่ย เปิดไฟฉายลุงก่อนนะ คือใครเอาไฟมาติดตั้งตรงนี้ก็ได้ ผมไปเช็คดูก่อน <laughs> กะโหลกขนาดเล็กมีสุขภาพสม น้องเหรอ น้องเป็นไรไหม ลุงจับน้องได้แล้วนะ
ทำไมถึงมาช้า
รถติดครับ เอ้า เอ้าเอ้าเฮ้ เอ้าฮะ อ๋อนี่คือตัดมาแล้วปะ ติดตามชายต้องสงสัยไอ้โรคจิตแน่เลยอะ ชัวร์เลยผมชัวร์เลยต้องใช่โรคจิตแน่มันสู้ไม่ได้อะมันไม่มีของไม่มีอาวุธอะ
ผู้หญิงคนนั้น
มันต้องใช่แน่ๆเออ
ต้องใช่แน่ๆ
มาเลย ผมเตรียมวิ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไอ้รถ
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม มึงมาเสือกอะไร
มาดิ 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 วิ่งไวกว่านี้ก็ลาม ลามลูกพ่อวิ่งช้าจังอะลาม ลาม วิ่งช้าเหลือเกิ
ออกไปเลย
น ถีบประตูไป วิ่งกึ่ง ไปเฮ้ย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 มองไม่เห็นทางโอเคไปลาม โอ้โห
ออกไปเลย
ไม่ออกเว้ย เอ้าเดี๋ยว <laughs> เพื่อนๆครับ ปิดประตูให้แน่นๆมันก็ดีแบบนี้แหละเห็นปะ เห็นปะ <laughs> น้องก็ติดประตูอะ เฮ้ยไอ้โรสมีปัญหาเหรอ แข่งกับนักวิ่งลามเหรอเดินแค่นี้ก็ติดประตูแล้วแค่นี้จะเอาอะไรไปรอดเหรอ ดูดิ โอ้ย หายแล้วรถโทษครับ รถ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก้มก้ม ยอก ซ้ายขวา ตามตา โอ้โหโอ้โหมัน warp มัน warp มันเล่นนั่น warp เข้าครับอ้งือกระเด็น ไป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  มึง
มึงจะหนีไปไหน
หนีไม่หนีก็ตายสิ ไปทางไหนอะ โอเค เอ้ยลามต่อ โอ้โห โอ้โหลามโอ้ยลามอย่างเท่ โอเค นี่ใครเนี่ย ไม่มีลุงบุญโชคใช่ไหมเฮ้ยลุงบุญโชคแน่เลยวะ
แม่งเอ้ยเกือบซวยแล้วไม่ล่ะพี่รามคนข้างบ้านดันเสือกเข้าเวรวันนี้พอดีเลย
เฮ้ยดีเลยมึง
เฮ้ยทำไมเสียงมันคุ้นๆ
ไปเรียกพี่เขามานำทางให้เลยดิวะ
ดีกับผีมึงดิเกิดพี่รามเห็นกูแล้วเอาไปบอกคนที่บ้านกูละมึง
เฮ้ย ไอ้บุญ กูเตรียมสัญลักษณ์ไว้ในโรงพยาบาลนี้ไว้แล้ว มึงไปถ่ายไม้ครบทุกอันเลยนะเว้ย
ได้เลยชู
กูรู้แล้วแต่ทำไมต้องมาที่นี่วะ
เอ้า ไอ้ห่า ที่นี่กำลังดังในเน็ตเลยนะมึง ต้องอินเทรนด์หน่อยดิวะ อ๋อ เจอผีแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาด้วยนะมึง
พวกมึงแม่งเหี้ยจริงๆผีนะเว้ยไม่ใช่แมวไม่ใช่หมา
เห็นด้วยเลยเห็นด้วยแรงเห็นด้วยอย่างแรงเราคือเราเล่นฉากไอ้บุญนะ
แม่งเอ้ยน่ากลัวชิบหาย
น่ากลัวชิบหาย ถ่ายรูปถ่ายยังไงอ่ะ อ๋อนี่กด E เรียบร้อยโอเคประตูเปิดแล้วครับ ปีเตอร์
กูว่ากูคิดผิดแน่ๆที่ยอมทำตามที่ไอ้พวกนั้นสั่งเนี่ย
ปีเตอร์ ก็จริง แล้วคุณบุญ
มืดได้อีก
ถ่ายรูปครับ แชะ เรียบร้อย <coughs> complete ถ่ายเสร็จเรียบร้อย ไอ้พวก ไปยังห้องเก็บศพ ไปกลับดีกว่า คือยังไง ตะกี้ล็อกอยู่ คือผมบอกเลยนะผมเป็นคุณบุญเนี่ย <laughs> ผมกลับแล้วผมกลับบ้านแล้วไม่ยุ่ง โอ้โห ใครมันสูบบุหรี่วะ เอาบุญ
วันนี้มาริสาชวนเราออกไปดูหนัง ปกติเราแทบไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากออกนะ แต่สายตาของคนรอบข้างต่างหากที่ทำให้เราไม่กล้าไปเจอใคร แต่มาริสากลับทำให้เราลืมคนรอบข้างไปเลย <laughs> ขอบใจนะ หนังวันนี้ไม่สนุกเลย ดูแล้วเครียด ผู้หญิงที่ท้องก่อนแต่งแบบนี้ การวางตัวและใช้ชีวิตมันกดดันเกินไป ขอโทษนะมาริสาที่เดินออกมากลางเรื่อง แต่มาริสาก็ไม่เห็นว่าเราเลยนะ
อย่าบอกนะว่าอาริยานี่ท้อง แล้วเกิดเรื่องกับน้องเขา ตะกี้มันเขียนว่าอะไรนะเลื่อน อ๋อกุญแจ ขอบคุณครับ มันโผล่มาเราตุยแน่ สวัสดีครับพี่โล้นสุดเท่หรือเปล่าครับ พี่โล้นครับ นี่พี่โล้นสุดเท่หรือเปล่าครับ ตะกี้เหมือนเขามีหัวไหมทุกคน โอ้ยมุมนี้ไม่ดีเลย โอ้ ห้องอาจารย์ใหญ่ นี่มันห้องอาจารย์ใหญ่ใช่ไหม แต่ไฟฉายไม่ขึ้นนี่ผมลำบากแล้วเนี่ย ไปเลย อย่าวิ่งตามนะ ไม่เอาดิ สัตว์ พี่ครับพี่ไททันสุดเท่ครับ พี่ไททันชุดเกราะครับ พี่ครับ พี่ไททันสุดเท่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เขาไม่ได้ทำอะไรหรอก
ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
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 เฮ้ยกูขึ้นมาด้านบนแล้ว
มึงอย่าแอบลักไก่นะเว้ย กูซ่อนกล้องไว้ในนั้นหมดแล้ว
เออกูรู้แล้วจะให้กูทำอะไรอีกอะ
มึงไปที่ห้องน้ำด้านใน กูวางหนังสือไว้อยู่ ให้มึงทำตามนั้นหมดเลยนะ
สั่งกูแม่งแต่ละอย่างไม่เกรงใจพระกูเลย
มึงอย่าเบี้ยวนะเว้ยไอ้บุญ เสร็จงานนี้เดี๋ยวกูยกหนี้ให้มึงหมดเลย เฮ้ย เอา ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
โอ้ยโทรศัพท์เป็นอะไรของแม่งวะเนี่ย
เออได้ยิน ไอ้บุญ ต้องติดหนี้เยอะแค่ไหนเนี่ยถึงจะทำแบบนี้เฮ้ยไฟฉายติดแล้ว เอาคุณบุญ เดินตายแน่ๆผมเดาเลยนะไฟฟ้าขนาดเนี้ย ไม่ก็เกมไม่ให้เดิน คิดว่าเดินได้ปะ ไฟขนาดนี้ไม่ช็อตหรอก โอเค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 
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้โหเริ่มจากตรงนี้เห
ฮัลโหล
ฮัลโหล
รอ ห้องนี้ชัวร์เลยกุญแจต้องอยู่แถวนี้แหละ อ๋อนี้เปล่า <sighs> คุณพานลงเอากุญแจมาให้ดีๆก็ได้กุญแจเคาน์เตอร์พยาบาล โอเคครับขอบคุณครับ เก็บกุญแจก่อนครับ Master Key nice alright we good จุดธูป จุดธูปเพื่อเริ่มพิธี จุดธูปอ่ะ มีธูปไหมอ่ะใส่เทียน อ๋อ เราต้องหาเทียน มันอยู่แค่เอื้อมมือเองอะ โดดไม่ได้ อ๋อต้องหาเทียนเพื่อเริ่มพิธี อ๋อเทียน มาเริ่มพิธีกันเลย เอ้ากระถางธูปอีกกระถางธูป เขาต้องการของเยอะจริงๆ วางกระถาง เอ๊ะ หรือว่าผมต้องกดตะกี้ <sighs> มันอยู่ตรงนี้ตั้งนี้ตั้งนาน เอาใครมันเอามาไว้ในห้องน้ำเนี่ย ไปครับไปทำพิธีกันเถอะ นั่ง โอ้ ไฟเปิดหน่อยเถอะ เดี๋ยว หายไปแล้ว ไม่เอานะ ไม่โผล่นะ ไม่โผล่นะ ว้า อยู่หลัง มันอยู่ข้างหลัง โอ้ คุณตา โอ้โห เหมือนย้ายร่างได้อ่ะ ตะกี้คุณตานี่แบบอย่างคนเหล็กเลยอ่ะ Another one
พี่ราม พี่ราม
อ๋ อพี่ราม
มาริสา มาริสา
โอ้พี่ราม